วันนี้นะครับ ผมจะมาสาธิตการ เซตค่า หน้าจอนะครับของเจ้าตัว นี่ครับ Google Chrome นะ บางคนนะครับเจอแนว มัลแวร์หรือพวก โทรจันหรือสปายแวร์ ความจริงมันไม่ได้โทรจันหรอกมันเป็น เหมือนเว็บบางเว็บอะที่เขาขายข้อมูลขายข่าวขายอะไรเงี้ย แน่นอนเขาก็จะมีในรูปแบบของเบราว์เซอร์อะไรของเขานะครับ อันนี้ผมทำมาเนี่ย จะเป็นรูปแบบการยกตัวอย่างเบราว์เซอร์นะ ก็จะไม่ได้ มาบอกว่าเฮ้ยเบราว์เซอร์ตัวนี้มันดีไม่ดียังไง สมมุติว่า ท่านอยากใช้เบราว์เซอร์เนี่ยอย่างผมขอยกตัวอย่างของ Google แล้วกัน นะคลิปนี้จะไม่ได้บอกว่ามันดีหรือไม่ดี อยากใช้อะแต่ว่าบางคนอะ ไปท่องเว็บแล้วก็หรือแบบ ไปดาวน์โหลดอย่างเช่นโปรแกรม burn ชิป IC อะไรสักอย่างหนึ่งหรือเกมหรือหนังเนี่ย ปรากฏว่ามันจะมีแบบพวก เว็บที่แบบ เขาเรียกว่า เป็นเว็บข้อมูลข่าวสารอ่ะ ก็จะแฝงตัวมาแล้ว บางคนก็ไม่รู้ไปกดโดนอะไรหรือบางทีไม่ต้องกดนะครับ มันก็พร้อมจะเป็น เว็บเบราว์เซอร์ให้คุณได้เลยนะครับ อย่างเช่นผม เนี่ย ก่อนหน้านี้นะ ก่อนหน้านี้ มันจะมีแท็บหนึ่งเนี่ยเวลาผมกดแท็บใหม่นะมันจะไม่ ได้ขึ้น Google นะ มันจะขึ้นเป็นเว็บเก่าอะเว็บเดิมคือ Yahoo มีวิธีทำนะครับ สมมุติว่า ตอนนี้มันขึ้นเป็น Yahoo เนี่ยเวลากดค้นหาอะไรตรงนี้มันก็จะเป็น Yahoo หมดเลย ซึ่งพอเราค้นหาบริเวณนี้นะ มันจะกลายเป็นว่ามันไม่ถูกค้นหาด้วยคำสั่งจากเว็บ Google ครับหรือเว็บที่เราต้องการมันไปค้นหาด้วยจากเว็บแบบ ไม่ว่าจะเป็นเว็บจากประเทศจีน จาก ญี่ปุ่นหรือจากจีนหรือจากฝั่งอเมริกาใต้อะไรสักอย่างหนึ่งอ่ะแต่บังเอิญเราไม่ต้องการเพราะเนื่องจาก รูปแบบในการค้นหามันไม่ถูกใจเรา คือเวลาที่เราค้นอะไรไปแล้วเนี่ยเวลาเรากดเลือกนะฮะ อย่างเช่นสมมติผมหาอะไรสักอย่างหนึ่ง ผมหาอะไรอย่างหนึ่ง นะแล้วเวลาเนี่ยพอผมแค่เนี่ยอยากกดรูปเนี่ยให้มันเป็นแค่พรีวิวอะปรากฏเว็บบางเว็บอะมันเข้าไปเลย ซึ่งบางทีเราไม่ต้องการนะครับ หรือบางทีบางเว็บอะ เนี่ยเรากดอย่างเงี้ยเราอยากให้มันเข้าไปเลยแต่ Google มันไม่เข้าให้ เนาะก็แล้วแต่ความต้องการ สมมุติ นะครับผมอยากได้เว็บ สมมุติไม่อยากได้ Google แล้วนะ อ่านเนี่ยอ่ะ Yahoo ละกันนะ แม่งไม่มาแล้วว่ะ ปกติ สมมุติอ่ะผมอยากได้อย่างเงี้ย Yahoo อ่ะ นะ เนี่ยวิธีการเซตค่ามันนะ ให้เรากดอย่างเงี้ย นะกดคลิกขวาคลิกขวาแล้วก็ จัดการเครื่องมือค้นหาและการค้นหาเว็บไซต์นะครับ อันนี้มันเป็น Windows ค่อนข้างเก่านะครับเนี่ยมันก็อยู่ในรูปแบบ การตั้งค่านะครับแล้วก็เครื่องมือค้นหา ฮะ ทีนี้เราจะเห็นเว็บเห็นไหมมันจะมีเว็บเนี่ยเว็บ อะไรไม่รู้อ่ะสมมติผมไปท่องเว็บแบบ เว็บหนัง เว็บ ฟุตบอล นะฮะหรือเว็บแบบหนังที่แบบ สำหรับท่านชายอะไรอย่างเงี้ยนะ มันจะมีไอ้พวกนี้โผล่ขึ้นมาเนี่ยสังเกตไหมครับว่าแนวนี้เป็นแนวเว็บเบราว์เซอร์นะฮะ เช่นแบบ Bing หรือแบบ Microsoft อะไรอย่างเงี้ยนะฮะอย่าง Microsoft เขามีข้อดีของเขานะครับเขาจะหาแบบบางอย่างที่ Google น่ะมันไม่มีนะครับ เพราะว่าเนื่องจาก Google น่ะเขาก็มีรูปแบบในการทำตลาดนะครับหรือขายข้อมูล นะครับแต่ Microsoft เนี่ยอาจจะไม่ได้แบบ ทำตลาดมากขนาดนั้นนะฮะ เนี่ยแล้วนี้มันก็จะมีเจ้ารูป ที่เป็นเนี่ย การทำงานเพิ่มเติมฮะหรือจุด3จุดด้านหลังเนี่ย นะ สมมติผมอยากให้ Yahoo เนี่ย มันกลับมาเป็นเว็บค้นหาของผมนะครับ เนี่ยเพียงผมกดไอ้ปุ่ม3ปุ่มเนี่ยมันก็จะมีทำให้เป็นค่าเริ่มต้น นะ ไม่ใช่ไม่ กดให้เป็นค่าเริ่มต้นไปแล้ว นะครับ จากนั้นเนี่ยพอผมมากดนะครับแท็บใหม่ปุ๊บเห็นไหม มันจะกลายเป็น Yahoo มาแล้วซึ่งบางทีถ้ามุดเราอยากใช้ Google หรืออยากใช้ Microsoft Bing หรืออะไรอย่างเงี้ย เนี่ยผมก็ต้องมานั่งพิมพ์ใหม่อ่ะ มันก็จะเสียเวลานะฮะเนี่ยผมอยากใช้ Microsoft Bing ในการค้นหา มันเสียเวลานะครับ เพราะจุดเด่นของแต่ละเว็บเนี่ยมันจะไม่เหมือนกันนะในอย่างเนี้ยผมหารถยี่ห้อหนึ่งนะเป็นรถเก่าแล้ว หาด้วย Google นะครับกับหาด้วย Microsoft Bing เนี่ยมันจะไม่เหมือนกัน คล้ายกันนะ แต่บอกเลยไม่เหมือนกัน รูปแบบการนำเสนอข้อมูลนะครับการซื้อขายข้อมูลต่างกันนะครับ Yahoo ก็ต่างนะครับ เนี่ย search ด้วย Yahoo มั่งอ่ะ เนี่ย เดี๋ยวมากระเถิบให้แม่งอยู่ใกล้ๆกัน เอามานี่ นะ นี่นะหาด้วย Microsoft Bing นะครับกดมาที่รูปภาพนะ จะได้ประมาณนี้เนี่ย Google ประมาณนี้อ่ะ คล้ายกันนะแต่ไม่เหมือนกันเนี่ยที่ผมบอกสมมติผมกด อันนี้ของ Yahoo นะ Google เนี่ยดู Preview เนี่ยกดอย่างนี้ก็ดู Preview นะดู Preview นะ ลอง Microsoft มั่งดิ สีเหลืองเนี่ยน่ารักดี กดเข้าไปเป็นอย่างนี้แม่งเข้าไปเลยป่ะ ยอมรับ ไม่กดเข้าไปมันจะเป็น Preview ขนาดใหญ่นะครับ พอถ้ามุดเป็นของ Yahoo นะ ปุ๊บแม่งเข้าเว็บไปเลย เห็นไหม ไม่มี Preview นะครับ Google มี Preview นะ Microsoft Bing เนี่ยจะเป็น Preview ขนาดใหญ่ก่อนแล้วค่อยเข้าไปในเว็บกดอีกทีมันจะเข้าเว็บ เนี่ยแล้วมันจะให้แบบเอ้ย เหมือนเป็น Preview ภาพใหญ่ก่อนแล้วนี่พอคุณอยากเข้าเว็บคุณมากดตรงนี้นะอะไรอย่างเงี้ย ประมาณนี้ประมาณนี้ จะแท็บใหม่ไม่แท็บใหม่ก็ว่าอีกทีหนึ่งนะ Google ก็ต้องกด2ครั้งเนาะเหมือนเดิมอ่ะ สักคันหนึ่งอันไหนดี นี่กัน เห็นไหม preview ก่อนแล้วก็ใกล้เคียงนะแล้วก็ในกดเข้าไป ทีนี้ อยากกลับให้เป็น Google เหมือนเดิมเนี่ยเห็นไหมเมื่อกี้ผมตั้งมาเป็น Yahoo เนี่ยเห็นไหมตรงนี้มันก็จะเป็น Yahoo นะตรงนี้มันก็เป็น Yahoo เลย อยากให้เป็น Google เหมือนเดิม นะครับทำอย่างนี้ ก็พิมพ์ Google ไป สมมุติอยากได้ Google Chrome กลับมาเหมือนเดิมนะครับ คลิกขวานะครับตรงช่องนี้แหละ นะแบบง่ายๆจากการเครื่องมือค้นหาและการ อะไรค้นหาเว็บไซต์ เห็นไหม กดที่จุด3จุดนี้นะปุ๊บถ้าเป็นค่าเริ่มต้น เรียบร้อย นะครับจากนั้นพอเรากดแท็บใหม่ มาแล้วหรือปิดปิด ปิด เนี่ยเห็นไหมเปิดขึ้นใหม่ก็เป็น Google นะครับ ก็ วันนี้ก็พอนี้ครับเป็นวิธีค้นหาอันนี้เพิ่มทางลัดฮะเอาไว้ bookmark นะเอาไว้ bookmark ก็ทำได้หลายอันนะครับแบบเราเข้าเว็บอันไหนบ่อยก็ bookmark ไว้ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวถ้าว่างก็เดี๋ยวจะมาลงให้นะครับวิธี bookmark สำหรับวันนี้ครับขอลาไปก่อนนะครับพบกับ Jarb TV ได้ใหม่ ขอบคุณทุกท่านมากครับที่ติดตามครับสวัสดีครับ